สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นทุกท่านนะคะ ก็อัปเดตลูกสปิตนะคะ ชุดนี้เป็นลูกแม่แยมโลนะคะ น้องเกิดวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ หกหก นะคะ ลูกค้าตอนนี้อายุได้ เก้า วันแล้วนะคะ สุขภาพแข็งแรงดี อ้วนท้วนดีนะคะ บึกเลยนะคะ ยังไม่ลืมตานะคะ ลืมตาตอนอายุ สิบห้า วันเนาะ สิบห้าสิบหก วันนะคะ เดี๋ยวอุ้มให้ดูทีละตัวนะคะ ชุดนี้ยังว่างเปิดเปิดจองนะคะ ลูกค้า น้องจะพร้อมย้ายบ้านอายุ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วัน ถ้าสนใจชุดนี้ก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วกันเนาะ โอเค อ่า ดูอ้วนบึกเลยค่ะ นี่ตัวเมียค่ะ อ่า ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองนี่ตัวเมียค่ะ อ้วนๆเหมือนกันนะคะ ตัวที่สามนะคะ ตัวผู้ค่ะ จะมีผู้สองเมียสองนะคะสำหรับลูกแม่แยมโล อันนี้ตัวผู้ค่ะ ตัวที่สี่นะคะกำลังหาวเลยนะคะ เบบีนะคะ อ้วนๆกลมๆเลยนะคะ น่ารักนะคะ สนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะคะ ลูกค้าเนาะสำหรับลูกแม่แยมโลนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ